ทุกคนครับ รีวิวด่วนมาอีกแล้วจากช่อง NeverDiecast นะครับ ในขณะที่ทุกคนหาล้อเดือน 7 ปี 20 เราก็มาเจอกับตัวล้อ 010620 นะทุกคนมาอีกแล้วครับทุกคน นี่ รถที่อยู่ในนี้เป็นอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เดี๋ยวแกะเลยนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะครับ ว้าวนี่ เตา 19 นะครับผม แต่ว่าก็จะเป็นในส่วนของ ที่เป็น ล้อพลาสติกนะครับผม แต่ก็ห้ามพลาดนะ ตัวนี้ถึงจะเป็นล้อยางหรือว่าล้อพลาสติกก็ห้ามพลาดนะครับ เต่า 19 จากล้อ Majorette รหัส 010620 นะครับผมไปตามล่ากันได้ นี่สวยเลย สวยเลยนะครับ เต่า 19 surfboard นะ ตอนนู้นตอนเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ก็ตามหากัน พอสมควรเลยหาไม่เจอปีที่แล้วมาเจอปีนี้เจ๋งมาก เดี๋ยวไปตามหา ล้อยางในรหัส 0720 ต่อไปนะครับ 130720 ต่อไป โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ บาย